สวัสดีค่ะนี่คือรายการ Xsiscoming Game นะคะ วันนี้เราก็อยู่ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่สนนะ ก็ประเด็นนะฮะ ก็เพิ่งมารู้นะว่าตัวเองไม่ได้ใส่ชุดเกราะ ก็เพิ่งมาใส่เมื่อกี้ แมวอ่ะ ขึ้นมาบ้านแล้วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ชิงชิงน่ารักน่ารักกิ๊กกิ๊กกิ๊กเรามาดูสแกนกันดีกว่า ตรงกลางไปแล้วเรียบร้อย ทางนู้นก็เหมือนจะไปแล้วนะ สรุปว่าตรงนี้เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยว ตรงนั้นคือ spawn นี่นะ spawn แมงมุมตรงนั้นด้วยแจ่มเลย ขุดลงไปแล้วก็ขุดลงไปแล้วแต่เลวีนโอเค get ไปคราวนี้ก็ลุยกัน แกะ เอ้ยเลย คือคลิปที่แล้วนี่ เอ้ยออกนำอ๋อเป็น game mode ดูขอโทษ เป็นประมาณว่า skeleton ทำให้ตกใจมาก เลยต้องพักเล่น <laughs> เลิกพักไปเลยอ่ะต้องพักอ่ะจริงๆไม่งั้นไม่ไหวอีกแล้วนะ ไม่ยอมไม่นี่อีกอ่ะ เดี๋ยว spawn แมงมุมเย้ hello hello เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ว้าแมงมุม เมื่อกี้ลูกคนอุ้ย โอ้โอ ไม่ต้องขุดลงแล้วล่ะ เมื่อกี้หลุดคำว่าอะไรวะแมงมุมย่า มอสซี่มันอันตรายปะวะ เห็นไม่อันตราย สปอนเราเจอครบหมดแล้วนะสปอนอ่ะรู้สึกนะ แมงมุมมีพิษแล้วก็ skeleton ซอมบี้ขาด creeper ใช่ ก็อะไรวะ part ที่6ปะ part ที่6เอ้ย เอ้ย เอ้ย คลิปของใหม่เสีย <coughs> ไม่รู้เป็นไรอะคอมช่วงนี้มันคลิปเวลาอ่านอะไรมันคิดจะเสียอู้จุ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  การหายใจกับธาตุไฟแลมเบย ลงมาก็ได้ อะไรกระเด็นกลับสองด้วย โอ้โห ได้แต่ของเทพๆทั้งนั้นเลยวะ เฮ้ยได้ถังน้ำมาเว้ย กลัวถังน้ำมาทำไม ถ้ารู้งี้ไม่ต้องเอามาก็ดีนะ เดี๋ยวทำทางกลับก่อน กันไว้นิดนึง ตกใจว่ามันปีนขึ้นมาโด โอ้โห บันไดจ้า เยอะอยู่ ค้าง ใช้ได้ใช้ได้ เฮ้ย ปักทำไมตรงนั้นวะ ไปลง ของประเด็นคือ มันลึกอะแล้วตรงนี้มันเป็นหลัก เลวีนนี่หว่า ปักไฟ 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 มาสิ โอ้ย หมาจาม หมาจามมันตกใจอ่ะ หมายเป็นคนที่ทำแบบทางเดียวแล้วมันไม่ปลอดภัยต้องทำสองทาง หินมีน้อยด้วยนะรู้สึกโอ้โอ ปักไม่ถึง วางบล็อกไม่ถึง อึ๊บ นี่ตรงนี้เป็นน้ำไม่เป็นไรเว้ย ขอหินเพิ่มนิดนึง กดชิปไว้ตลอดนะจ๊ะ อย่าปล่อย ไม่มีหินอ่ะ มีแต่ไม้ เอาไม้มาแล้วกัน นี่เดี๋ยวนะ นี่เราจะไม่คิดแต่แบบว่าประมาณว่า ไปตักน้ำมาก็ลาวาราดสักนิด ไม่เคย เอาน้ำราด น้ำอยู่ไหน เอ้ย เอาน้ำมา โอเค ตรงนั้นไม่ต้อง ปักไฟนิดนึง แชะแชะแชะ ดับเกือบ เสียงซอมบี้มาจากไหน เอาน้ำ ตักน้ำให้เป็นประโยชน์ เฮ้ย นี่วายอะไรวะเนี่ย กด F F F อะไรวะ F3 Y12 นี่เดี๋ยว ต้องมีเพชรอยู่มั่งนี่ ไฟหมดอีก คุมแหล่งสมบัติของเรานี่เอง ผมดูรอบๆ แปลกทำไมไม่เห็นเพชรแถวนี้มั่งเลย ก้อนอยู่ไหนวะเนี่ย มาเอาใคร ไอ้กี้ แน่ มานี่ เฮาทำไมฮะอ้วน เฮ้จามใส่อีก แน่ อย่า อุ้ยตกใจ โอ้โห มีหินแล้วมีหินแล้ว ลาดลาวา มืดเลย มองไม่เห็น ถ้ามีฮีโร่บอยมาตุยถูกจะเป็นยังไงเนาะ เฮ้ยเหล็ก ปักปัก ฮึบ แค่เนี้ย แหล่งสมบัติโคตรดีเลยจริงๆตัวเนี้ย <laughs> โคตรใจเลยเอ้ยกดเกือบ เสียงซอมบี้แถวนี้ว่ะ เดี๋ยวค่อยคุยไปหาซอมบี้ เดี๋ยวดูน้ำมันเสร็จก่อน มอสซี่ เฮ้ย เดี๋ยว ชื่ออะไรวะ เอาเป็นว่าต่อ part ต่อไปกันเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย